สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอาหารนะคะสำหรับลูกสุนัขนะคะ นี่ Puppy Plus นะคะ เราเลือกยี่ห้อนี้มานะคะ Buzz นะคะ อ่าเพราะว่า เจ้าวาเลนไทน์นะคะ ชอบมีปัญหาเรื่องผิวหนังเนาะซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่า เฟรนบลูด็อก มันแพ้ไก่เนาะอ่าแต่ว่าสะดวกแถวจังหวัดของเราเนี่ยนะคะ มันไม่ค่อยจะมี อาหารที่เหมาะไม่ใช่สิอาหารเลือกเลือกซื้อค่อนข้างลำบากนะ แล้วเคยซื้อมาบางอันก็กินยากบางอันกินแล้วก็ออกออกมา เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะทีนี้เราก็เลยไป search นะคะใน ใน Shopee มานะคะ เป็นเป็นยี่ห้อนี้นะคะ แล้วลองกินประมาณสองอาทิตย์นะคะ วาเลนไทน์ไม่คันนะคะ ผื่นก็ไม่ขึ้นนะคะ อ่า มาดูส่วนประกอบของเจ้าตัวนี้กัน มี อะไรบ้าง มีเนี่ยมันยังมีสัตว์ปีกป่นอยู่นะคะ มีถั่วเหลืองมันสำปะหลังรำข้าวไขมันวัวเนื้อและกระดูกป่นเนื้อของเนื้อวัวนะคะ ไขมันไก่ น้ำมันปลาแซลมอน เซลลูโลสนะคะ อะไรพวกนี้นะ ข้อดีอีกอย่างคืออะไรรู้ป่ะคะ เอ่อเม็ดมันค่อนข้างเล็กมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารกันเลย นี่นะคะคือเม็ดนะคะ อ่ามาให้ดูเม็ดก่อน เม็ดค่อนข้างที่จะเล็กมาก อ่า เดี๋ยวดูนะคะ เหมาะกับหมาเล็กนะ puppy มากเลยนะคะ นี่ อ่าวิธีการให้นะคะ น้องก็เราจะให้ลูกเรานะคะ สกายนั่นเองนะคะ มาให้ เราจะมีวิธีการฝึกวาเลนไทน์โดยการยังไงคะลูก เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว เราจะให้เขานั่งรอก่อนนะคะ ก่อนที่เอ่อเขาจะได้ทานอาหารแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนี่ค่ะ วาเลนไทน์ต้องอยู่ไกลๆก่อนแล้วเราต้องพูดว่าอะไรคะลูก
หนึ่ง
นั่งก่อนบอกว่านั่งใช่ไหมคะ
นั่ง นั่งหนึ่งเอ้ย
ยังยังไม่ชี้ค่ะ อ่า คือถ้าชี้ปุ๊บเขาจะไปที่อาหารของเขานะคะ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
อ่า
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ ก็คือจะให้เป็นการฝึกคือให้เขานั่งรอก่อนนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเราจะนับเสร็จนะคะ คือให้รู้จักรออาหารนะ แล้วก็เราก็ค่อยชี้ไปที่อาหารนะคะ เขาก็จะไปกินนะคะ อ่า ค่อนข้างที่จะดีเนื่องจากว่าอาหารเม็ดเล็กนะคะ เหมาะกับลูกสุนัขมากๆเลยนะคะ แนะนำค่ะ จะตกกิโลละประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ข้างใต้คลิปนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากทดลองอาหารดูนะคะ ว่าถ้ากินอาหารตัวไหนแล้วมันบางทีมัน ไม่ค่อยโอเคกับเขาเรียกว่าอะไรนะ กับหมาของเรานะคะ เราก็ลองยี่ห้อนี้ดูนะคะ ไม่แพงค่ะ หาซื้อง่ายค่ะ สั่งออนไลน์เอาเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเอาอุ้มน้องบ๊ายบายหน่อยแล้ว อ่ะอุ้มน้องบ๊ายบายหน่อย
Bye bye.
อุ้มก่อนอุ้มก่อนน้องยังไม่บ๊ายบายเลย บายบาย
Bye bye.
วาวะ บายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บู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 
So cute, right?
<laughs>